เบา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  ไม่เฮ้ยโอ้โหเหี้ยเหยียบตาไฟ มึงเหยียบตาไฟเขา
วันนี้ครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามนะครับผม Q&A นะครับผมและก่อนอื่นนี่นะครับแก้วนะครับผมสามารถไปจัดได้ NONTAWAT_clothing นะครับผมใน IG แล้วก็ใน TikTok มีหมดนะครับผมสามารถไปจัดได้แล้วก็มีพวกเสื้อกันหนาวนู่นนี่นั่นมีเยอะแยะมากมายนะครับผมวันนี้จะมาตอบคำถามนะครับผมว่าหลายๆคำถามนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันที่คำถามแรกก่อนแต่ว่าฝากกดไลค์กดติดตามก่อนนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์นะครับใครอยากถามอะไรก็ถามมาในคลิปนี้ได้เลยครับเดี๋ยวจะเอามาตอบในคลิปหน้านะครับคำถามแรกนะครับผมมีคนถามมาว่าไอ้หรั่งกับไอ้ไอซ์จะต่อยกันวันไหนต่อยกันวันไหนครับคุณเจมส์
วันที่27 28
27 28นะประมาณคือวันที่27แต่ผมจะไปรับไอ้หรั่งมานะครับผมแล้วก็วันที่28จะขึ้นชกกันนะครับผมแล้วก็คนดูจะได้ดูคลิปในวันที่29 นะครับผมประมาณนะวันที่27น่าจะมาวันศุกร์เราชกกันวันเสาร์และลงคลิปวันอาทิตย์วันที่29นะครับผมใครที่รอดูเลยนะครับผมแล้วก็ใครที่แบบว่ามองเห็นอนาคตคิดว่าใครชนะคอมเมนต์ในคลิปนี้เลยนะครับผมเพราะว่ามันจะได้รู้ไงว่าเอ้ยมองใครเราเชียร์ใครอะไรอย่างนี้นะครับผมสำหรับคุณเจมส์คุณคิดว่าใครชนะ
ใช่ ผมบอกกับคุณไปหลายรอบแล้วว่าถ้าคุณหลังไม่ร้องผมให้คุณหลังชนะ
ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวก็รอดูกันนะครับเพราะว่าไอ้ไอ้มันก็เอานะไอ้หรั่งมันก็เอานะต่อมาที่คำถามอีกคำถามหนึ่งนะครับผมพี่ปาล์มนะครับผมรู้จักกับไอ้หรั่งได้ยังไงนะครับผมเรารู้จักไอ้หลังประมาณเท่าไหร่แล้วประมาณ 4-5 ปี
โอ้ 4-5 ปี
ก็คือผมอยู่บ้านนี่แหละแล้วหน้าบ้านผมเป็นสนามเด็กเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วไอ้หรั่งมันก็เหมือนว่ามันย้ายมาปาจีนแล้วมันก็เหมือนมันมาเล่นแถวบ้านผมอะไรเงี้ยก็เลยแบบรู้จักมันนะครับผมแล้วก็แบบว่าได้เจอมันก็เลยได้ถ่ายคลิปกับมันนะครับลองย้อนดูไปดูคลิปแรกๆนะครับผม
โอ้เก่าเลยเก่าเลย
ใช่นานมากนะครับรู้จักไอ้หรั่งนานมากๆนะครับผมขนาดนี้นะครับผมถามว่าแล้วรู้จักกับไอ้ไอ้กี่ปีแล้วนะครับไอ้ไอ้นี่น่าจะช่วงแบบนานมากไอ้นี่คือก่อนไอ้หรั่งอีกนะต้องย้อนก่อนนะครับไอ้ไอ้เนี่ยรู้จักกับไอ้ไอ้ตอนประมาณไอ้ไอ้น่าอยู่ป
เด็กๆเลยเด็ก
.5 ป .6 ประมาณป
ๆประมาณนั้น
.5 ป .6 รู้จักเพราะว่าไอ้ไอ้มันก็อยู่ห้องเช่าใกล้ๆกับห้องเช่าที่ไอ้หรั่งอยู่แล้วทีนี้ก็เหมือนว่าก็เจอกันได้ไอ้ไอ้มันก็เหมือนว่ามาเล่นแถวบ้านผมเหมือนกันเพราะว่าหน้าบ้านผมมันเป็นสนามเด็กเล่น
คืออย่างนี้มันเคยบอกว่ามันน่ะดูคลิปพวกเราตอนเก่าเลยแล้วบอกว่าเอ้ยมันอยู่ใกล้ๆนี่หว่ามันก็เลยพากลับมากับเพื่อนมันไอ้ท็อปอีกคนนึงมาหน้าบ้านเราแล้วเราก็ชวนมันถ่ายคลิปไอ้เนี่ยสปาเกตตี้แล้วก็เอาส้อมมาแทงหน้ามัน
มันก็เลยมา มันก็เลยมา ใครที่จำได้ลองไปย้อนดูนะครับคลิปเก่าคือไอ้มันจะเป็นยุคบุกเบิกเลยยุคแรกเลยนะครับผมแล้วก็ไอ้หรั่งก็มาหลังจากนั้นเพราะว่าไอ้ไอ้กับไอ้หรั่งตอนนั้นที่มันมีปัญหากันอ่ะเพราะว่าอายุมันไม่ได้ห่างกันมากพอเข้าใจไหมพออายุมันไม่ได้ห่างกันมากอ่ะแล้วมันก็แบบมันชอบมีปัญหากันตอนนั้นไอ้ไอ้ก็เด็กไอ้หรั่งก็เด็กมันก็เลยเป็นคู่ปรับกันตั้งแต่ตอนนั้นนะมันก็เลยโดนไอ้ไอ้ซ้อมโดนอะไรซ้อมประมาณนั้นทุกคนแต่รู้จักกับไอ้ไอ้ก่อนนะครับ gen ไอ้ไอ้ gen แรกแล้วก็มา gen ไอ้ยอด
เจยอดด้วย
เจน ไอ้ยอดเด็กที่อยู่กัมพูชานะ gen ไอ้ยอด gen ที่2นะครับผมแล้วก็ gen ไอ้หรั่งอ่ะปัจจุบันนี่คือ gen ที่3นะที่แบบว่าอยู่ด้วยกันมานะครับผมประมาณนั้น
ใช่
คำถามนี้นะมีคนถามเยอะเหมือนกันนะครับว่าทำไมไม่ค่อยได้ลงคลิปในแอปแดงเลยตอนนี้นะครับผมปรับเปลี่ยนแล้วนะครับปกติผมจะลงคลิปวันอังคารพฤหัสแล้วก็เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมอาทิตย์หนึ่งลง4คลิปแต่เดี๋ยวนี้นะครับผมจะลงแค่อาทิตย์ละ1คลิปก็คือลงแค่วันอาทิตย์ลงแค่วันอาทิตย์เท่านั้นนะก็คือเดือนหนึ่งก็ลงแค่4คลิปนะครับเพราะว่าผมก็ไปลงใน TikTok ส่วนมากนะครับไปติดตามใน TikTok ได้นะครับผมประมาณนั้น
อืม
นี่ครับผมคำถามอีกคำถามหนึ่งนะครับผมถามว่าพี่ตีทำรถอะไรบ้างนะครับผมนี่ถามคุณตีเลยคุณตีทำรถอะไรบ้างเขาถามเนี่ย
ไถ
มึงไอ้ควายฟังนะเว้ยมันทำรถไฟฟ้าแต่ไม่ได้แรงเหี้ยอะไรเลยสักนั้นน่ะกูจะบอกให้ไม่ต้องมาทำนะ
ลองได้อะลองได้อะเบนซ์มึงมาเถอะนะ
ไอ้เหี้ยจริงๆหมดทำรถจะไปแข่งเขาหมดไป60,000ยังไม่ได้ถึงไหนเลยไอ้เหี้ยเหอะเอาเหอะเอาดิเอามึงเอากับกูดิมึงเล่นดิมึงเล่นกับกู
จะเสร็จ แล้ว จะเสร็จแล้ว
เคยที่ทำรถไฟฟ้าทุกรุ่นทุกรูปแบบเนี่ยอย่างนี้ยังทำได้นะ
อ่า
3 ล้อทำได้แบบว่าสกูตเตอร์ทำได้หมดเกี่ยวกับรถไฟฟ้า
ใช่ครับ
นี่ประมาณนี้นะครับบอก
นี่รถไอ้หลังนี่รถไอ้หลัง
นี่ร้อยหลังนี่ร้อยหลังเดี๋ยวรอดู
จะขับไปต่อยมวย
<laughs> นี่รถได้หลังนะเดี๋ยวรอดูอันนี้นะครับผมแต่ว่ารับทำทุกรุ่นใช่ไหม
เราทำรุ่นนะทุกรุ่น
ราคาเป็นไงราคา
จ่ายก่อน
ไม่ใช่หมายถึงว่าราคาแบบ
ราคาเป็นมิตร
เป็นเม็ด
อ่า อะไรอะ
นี่ดีนะครับผมประมาณนี้สำหรับคุณตีนะครับผม และก็อีกคำถามหนึ่งนะครับผมคนดูถามว่าแล้วพี่ไอซ์หรือใครก็แล้วแต่ที่เคยอยู่กับเราเนี่ยจะกลับมาถ่ายคลิปด้วยกันไหมก็ตอบเลยนะครับว่าอาจจะไม่ได้แบบว่าอยู่ด้วยกันเหมือนเมื่อก่อนเนาะไอหยกพวกอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าใครก็แล้วแต่อาจจะไม่ได้แบบอยู่ด้วยกันเหมือนเมื่อก่อนแต่ว่าก็นานๆทีอาจจะเจอกันครั้งนึงแต่ไอซ์เนี่ยเจอกันบ่อยอยู่นะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้อยู่ไกลประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าก็นั่นแหละทุกคนแต่ปีหน้าก็อาจจะลงคลิปบ่อยกว่านี้นะครับจะพยายามนะครับให้บ่อยกว่านี้เพราะว่าเราก็ทำอะไรหลายอย่างนะครับคุณเจมส์
ใช่ครับ
เพราะว่าเราแบบไม่ได้แบบถ่ายคลิปเหมือนเมื่อก่อนไงมันก็ทำอะไรหลายอย่างก็เลยมันก็ต้องลดบางอย่างลง
อืม
นะครับประมาณนี้ ไปถามนะครับว่าผมขายอะไรบ้างนะครับนี่ครับผมลองดูนะครับสามารถ search ได้นะครับใน TikTok ใน IG นะครับ NONTAWAT_clothing นะครับนี่มีแก้วแบบนี้นะครับผมมีกางเกงมีเสื้อยืดมีเสื้อฮู้ดมีหลากหลายอย่างนะครับสามารถเข้าไปดูได้นะครับผม
<laughs>
คนดูถามนะครับว่าพี่ทำไมไม่ถ่ายคลิปเรือนนั่งจะบอกก่อนว่าจริงๆอะเราจะถ่ายเว้ยแต่ว่าย่าอยู่บ้านถ่ายไม่ได้ คือจริงๆผมจะลากไอ้ที่ผม กูจะให้ย่านอนแล้วกูลากขาเลยอะ ของเล่นเราไม่จับมาเพราะมันไม่มีอะไรให้เราลากแล้วนะครับผมมันหมดแล้วมันหมดของที่จะต้องลากแล้วนะครับผมก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรเรือนๆให้ดูนะครับผมอย่างเช่นพวกรถอะไรเงี้ยเราก็หาไม่ได้นะ
อืม
มันหายากอะเดี๋ยวนี้มันหายากเพราะว่าใครเห็น
เขาเก็บไปหมดแล้ว
ไม่คือเขาเห็นแค่เราไปจอดหน้าร้านจะไปซื้อแม่งปิดร้านไอ้เหี้ยมันไม่ให้เราเพราะว่าไอ้เหี้ยเขาเห็นว่าโอ้เป็นไอ้พวกทำลายล้างเขาแบนผมปาจริงเขาแบนพวกผมจากรถมือสองแล้ววงการรถมือสองเขา
จริงนะไม่มีใครขายให้ด้วย
ไม่รถผมเขาจริงๆไม่มีใครขายให้เลยเพราะว่าเดี๋ยว
เอกออกจากกลุ่ม
ไปอ่านแชทมาพวกเขาบอกว่าแบบพี่หนูสงสารรถหนูขอซื้อคืนได้ไหมเจ้าของรถอะไรอย่างเงี้ยที่เขาแบบเคยขายให้เราอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่าไอ้เหี้ย มันสายไปแล้วจริงๆตอนที่เองเห็นคลิปอะคือมันไม่อยู่แล้วเว้ย
อืม
ต้องขอโทษด้วยนะเพราะว่าแต่ว่ามันไม่มีคนขายเราจริงๆแต่ว่าใครที่แบบว่า จะขายกูนะเว้ย
เออ
มึงจัดมาปีใหม่ กูจะเอามาทำต้นคริสต์มาส
โอ้กูแค่ทุบกูเจอคำนี้กู
กูจะมาเทิร์นเป็นต้นคริสต์มาสเลยเดี๋ยวมึงรอดู
โอ้ยถ้าอยู่แล้วเราทำได้เลยแต่มันไม่อยู่กันแล้ว
ทำได้กูโหกูได้3 4 5ต้นน่ะกูบอกเลยนะเดี๋ยวนั่นแหละทุกคนใครมีก็สามารถเอาให้เราได้นะเพราะว่าผมอยาก ทำต้นคริสต์มาสเลย คนถามนะครับผมว่าโต๊ะสนุกวีได้เล่นไหมจะบอกว่าไม่ได้เล่นแล้วขายไหม
ขาย
ขายอันนี้ขายจริงนะใครอยากได้ก็มันใหม่อยู่นะแต่แค่วางของเฉยซื้อไปแล้วมันแค่ทำสักราชใหม่อ่ะ มันอันนี้เราขายจริง
ไม่ต้องทำสักราชใหม่ทำแค่ตรงที่รับลูกสนุกอะเขาเรียกอะไร
บ้อง
เออ
หลุมโฮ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 อินรันนะครับผมไปทำใหม่นะครับผมก็นั่นแหละทุกคนเราไม่ได้เล่นแล้วนะครับผมก็เลยไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมนะครับใครที่สนใจจะเอาไปเล่นก็เอาไปได้เพราะว่ามันใหม่อยู่นะพวกขาโต๊ะอะไรมันดีหมดเลยนะสามารถเข้ามาดูได้นะครับผมใครสนใจนะครับผมก็เอาไปได้นะครับขายเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับแต่ว่า
เออลุง
ไม่เราเอาไอ้เหี้ยก็ไม่ได้เล่นแล้วอ่ะ
แล้วจะด่าทำไม
<laughs> นี่นะครับสามารถมาจัดได้นะครับเพราะว่าบ้านผมจะได้ลงกับเขาสักทีนะครับผมไปจัดได้นี่สำหรับโต๊ะ ไม้โคตรกากเหี้ย
เบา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  ไม่เฮ้ยโอ้โหเหี้ยเหยียบตาไฟ มึงเหยียบตาไฟเขาไอ้เหี้ยเจ้าของเขาเห็นแล้วมึงโดนตบแน่
มึงถามมา
มึงอ้า เจ็บไอ้เหี้ยเจ็บชิบหาย
ถามสิถามมา
พี่มีแผนจะไปเที่ยวต่างประเทศไหนไหมครับ
ไปอิสราเอล ไปดูไบ
ไป ทำไม
ไปอินเดีย ไปนอร์เวย์ <laughs> ไปหมดเลยไปหมดโลกนี้เลย
เอาดีๆเอาดีๆ
ไม่รู้ไม่ไปอยู่บ้านทำงานด้วยอ่ะ
ปีใหม่เที่ยวไหนครับ
ปีใหม่คนดูเที่ยวไหน อู้เจ็บอ่ะ
แล้วมึงดูแดงเลยเนี่ยฮะ
ผมจะเปิดร้านตัดผมแล้ว อันนี้สาระ
ไปเรื่อย
นี่ มานี่ นี่ลูกค้าผมที่รออยู่ เงี้ยว เงี้ยวเงี้ยวยาวนะ นี่นะครับผมอายุ22นะครับผมจะขายตุ๊กตาหัวย่า เฮ้ยหนูอยากกินเหรอ เอางี้ดีกว่ามานี่ทุกคนเดี๋ยวตัดผมไปดู มานี่แล้วได้เจมถามมาเร็วๆถามคำถามมา
นี่เหี้ยตัด
เปิดจีเจียตัดเลย
เอาดีตัดได้ไหม
เออตัดได้มึงลองดิ
มา
ลองดิ
จัดมันๆเลย เออเดี๋ยว
จิ๋วว้า
เอาเปิดเนี่ย จำโคนนี่ ตาหัวแตก ตาหัวแตก เบอะเลย
หัวแหวะไอ้เหี้ย
ไม่เขาเปิดข้าง เขาบอกว่าสั่งเปิดข้าง อุ้ยสงสารเนี่ย
เออเดี๋ยวกูเตะปิวเลยวางเฉยๆเถอะ
มานี่ครับทุกคนใครอยากถามคำถามอะไรนะครับผมไว้ถามรอบหน้านะผมขี้เกียจตอบ ไปถามคำถามรอบหน้าผมขี้เกียจตอบแล้วผมเบื่อทุกอย่างบนโลกเนี่ยผม อยากไปอยู่ไอ้ทางช้างเผือก ทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมแล้วก็มวยเดี๋ยวรอดูนะครับผมใครที่แบบว่าไอ้เหี้ยเล่นกูไอ้สัตว์ไปต่อยกันเองไป ไอ้เหี้ยกูบอกอยู่วันที่28มึงฟังไหมเนี่ย ไอ้สัตว์28 29ต่อยเล่นต่อยเล่นร้อนหลายอาทิตย์แล้วไอ้เหี้ยมึงรอก่อนนักมวยเขาก็ต้องมีซ้อมไอ้เหี้ย
เออ
มึงบ้าปะเนี่ยให้เขาต่อยเลยมึงบ้าปะเขาเหนื่อยกันแย่ดิ นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวรอดูนะครับผมแล้วก็ ขอโทษด้วยนะครับว่าเหยียบตาไฟใคร แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันไอ้ตีมึงทำอะไรเนี่ย
ไม่ใช่เป็นอะไรของเขาวะเนี่ย อ๋อมันพันได้ไงขอท่านเนี่ย
ไม่ขอ
ขอ
สี
เถอะ
ไปทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันรอบหน้าเจมใส่เปี๊ยกกันไหม
ไม่เอาใส่
ไว้เจอกันรอบหน้านะครับผมใครที่ รักพวกผมก็อยากให้ คิดดีๆ ใครที่รักพวกผมนะครับผมก็เชิญรักกันต่อไปเดี๋ยวผมจะ เบื่อ ไป เซ็งไอ้เหี้ย มือกันเลอะถ่ายพ่อมึงเหี้ย